ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วมาอยู่ริมถนนริมหุบเขาเลยนี่มาตรวจงานไฟฟ้าสายไฟมาแล้วครับอ่าตรงนี้มันมีอ่าเป็นที่ที่ค่อนข้างจะสวยๆหน่อยนะโอ้รถเยอะเลยอ่าขายไปเกือบหมดแล้วข้างในวันนี้ก็เลยมาดูงานตรวจสายไฟอ่ามาดูงานรีสอร์ทต่างๆที่เขาจะสร้างกันอ่ะตามผมมาดูพาไปเที่ยวว่าเป็นไงบ้างตามมาครับ อ่ะไปดูกันนี่วันนี้สายไฟเข้าก็เลยมาตรวจงานซะหน่อยนะครับถือโอกาสมาชแวบชแวบ ตรงนู้นเก้าแปลงขายไปหมดแล้วตรงนี้ไปแล้วหกแปลงนะครับตรงนี้เหลืออยู่สองสามแปลงมั้งแปลงละสองไร่เออแปลงละสองไร่เดี๋ยวไฟฟ้าก็จะเข้าต่อไปอีกนะตอนนี้ตัวเมนมาแล้วนะครับมาอยู่กับบรรยากาศแบบรีสอร์ทรีสอร์ทนะบรรยากาศแบบสบายสบายอยู่ที่เลาขวัญแต่ภูเขาลูกนั้นสุพรรณบุรีเออก็ถือโอกาสไหนๆก็มาตรวจสายไฟละก็เอาหยิบมือถือมารีวิวดูบรรยากาศกันสักหน่อยละกันนะว่าเป็นยังไงบ้างอะเนาะ นี่ถนนทางเข้าเห็นไหมระหว่างธงสู่ธงนี่ ไปข้างหน้าขายหมดแล้วนะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยที่ติดถนนลาดยางเนี่ยเนี่ยเนี่ยขายไปหมดละเหลือแปลงถัดๆไปแปลงละสองไร่สองไร่ขายอยู่สองไร่ขายอยู่นะไม่ใช่ไร่ละสองไร่ขายยกแปลงอยู่หกแสนเก้าก็ลองดูเหลือสองแปลงใครชอบก็ลองทักมาดูแล้วกันเนาะ อ่าไม่ไกลหรอกครับภูเขาลูกนู้นอ่าภูเขาลูกนู้นไม่ใช่เรานู้นภูเขาลูกนู้น เขาเรียกว่าวัดเขากำแพงอำเภออู่ทองสุพรรณแปลงนี้อยู่เลาขวัญกาญจนบุรีจะติดกับสุพรรณนะครับห่างจากกรุงเทพก็ประมาณร้อยกว่าโลนิดๆทางเข้าไปนี่เดี๋ยวไฟฟ้าเข้าไปอีกทุกภาพเลยวันนี้ก็จะพาไฟฟ้ามาชี้จุดเนี่ยแบ่งขายข้างหลังได้ไปกันหมดละเหลือตรงกลางอยู่หน่อยมั้งแปลงละสองไร่สองไร่สองไร่อันนี้เขาซื้อไปหมดแล้วนะไอที่ตรงนี้นะแล้วเขาก็ ให้คนเช่าอ่าที่จะได้ไม่รกร้างเขาก็เช่าหอมเช่าอะไรกันทั้งหมดนะตรงนู้นก็ไปหมดแล้วตรงนู้นเขาก็ อะไรอะเห็นไหมรั้วยาวๆเนี่ยเลยนะซื้อไปหมดแล้วนะครับเกลี้ยงนะครับหมดเลยนะครับนี่รถมาตลอด มันเป็นบรรยากาศแบบหุบเขาหุบเขาเทือกเขานะแต่มันก็เป็นเนินเนินเขาแบบสลับซับซ้อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็ทางเข้านี่มามันก็มันก็ไม่ไกลอะไรมากหรอกลาดยางนิดหน่อยนะครับ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศอย่างนี้เนาะนี่ นี่ผมมาตรวจงานสายไฟอย่างที่บอกแหละเขาจะเอาสายไฟเข้าเพิ่มก็เลยเอาเอาซะหน่อย เดียวดินนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแหมภูเขารอบเลยพามาเยี่ยมชมบรรยากาศอันนี้ผมเรียกว่าแปลงเขากำแพงนะ แปลงเขากำแพงนะผมเรียกตามชื่อวัดที่อยู่ใกล้ๆวัดเขากำแพงนะครับเห็นไหมท่านสังเกตรถดูดิอ่า เฟสนี้ปิดไปแล้วนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยปิดไปหมดแล้วนะครับ เก้าแปลงปิดไปหมดละเฟสสองก็มีเก้าแปลงขายไปแล้วหกมั้ง เออเจ็ดที่ขายไปเจ็ดเหลือสามแปลงนะครับแปลงละสองไร่สองไร่ก็คุดแดงนะโฉนดคุดแดงหมดนี่ให้ดูบรรยากาศเห็นป่ะ เออพาเยี่ยมพาชม สบายสบายครับสไตล์บอยเศรษฐีนาคราช รีวิวสไตล์วาไรตี้ที่ดินนะครับสไตล์สบายสบาย อันนี้หลายเจ้านะเพียงแต่ว่าทุกเจ้าเขาพร้อมใจกันว่าเออซื้อแล้วขี้เกียจที่เขารกร้างเขาก็ให้คนเช่าเช่าไปนะครับส่วนอันนู้นเดี๋ยวเขาก็คงจะปลูกบ้านลูกค้าใจดีที่ล้อมรั้วทั้งหมดนะครับยาวยันนู่นเลยสุดท้ายนู่นเลยนะครับ เป็นบรรยากาศแบบสวยๆอะเนาะ อ่ะไปไปดูกันไป ไปสารแหน่กับเขากันนะครับไปดูกันว่ามันเป็นไงบ้างนะ เดี๋ยวเฟสนู้นเดี๋ยวคงขยายไปนะครับใครจะดูก็มาดูได้นะใครสนใจขอดูระวังผมได้จะมาจำก็ได้นะนะครับไฟฟ้าก็มาอีกเดือนหนึ่งนะครับมาจำได้เลยแปลงละสองหมื่นนะครับ จะพามาให้ดู ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ เจาะน้ำบาดาลก็ไม่ลึกมากนะครับแต่มีน้ำประปาให้นะมีไฟฟ้ามีน้ำประปาให้ โอ้ยเยอะเลยออกไปนิดเดียวเป็นถนนเส้นใหญ่ครับผมพยายามจะหมุนตัวให้ท่านดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆ เห็นไหมเห็นรถไหม รถมาตลอดครับ นี่มีเพื่อนบ้านเยอะแยะครับ ปีนี้ซื้อปีหน้าปลูกบ้านปีนี้ซื้อที่ดินกันก่อนตามหลักก็จะเป็นอย่างนั้นกันนะครับ อันนี้ก็หลายเจ้าก็ซื้อกันหมดแล้ว นี่ครับเห็นไหมฮะ ก็ต้องโล่งโปร่งๆเลย ซ้ายขวาหมดแล้วยันสุดนู่นเลยข้างหลังก็ติดห้วยด้วยเออใครชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็ลองดูแล้วกันอ่ะพอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มแปลงเล็กๆน้อยๆ รีวิวพอเป็นกระแส ผมจะเดินไปเนี่ยจะเห็นไอ้นี่ไหมเนี่ยจะพาไปดูที่เขาสูบน้ำเข้าจอดอบาดาล ไปไหนกันหมดละ ไปดูกันไหนๆมานี่ละ อันนี้เขาปั๊มเจาะบ่อบาดาลนะสเมิร์ตปั๊มนะครับ นู่นแปลงที่เหลือนู่นแปลงศาลาเห็นไหมเห็นศาลาไหมที่เหลืออยู่ตรงศาลานั่นแหละ อ่าพัฒนากันต่อไปในการทำให้ที่มันออกมาดูดีนะครับ เนี่ยเป็นไง เขาเติมน้ำไว้นะครับเขาทำน้ำสอง step สูบจากใต้ดินมาเก็บไว้ในบ่อแล้วจากบ่อก็ไปรดต้นหอม เป็นไง โอเคป่ะอย่างนี้ เรามาขุดบ่อแล้วดูบรรยากาศสิสมมติเราขุดบ่อนะอันนี้เขาไม่ได้ขุดนะเขานี่เอาคันมาถมเอาดินมาถม ดินมาปั้นคันอ่าแต่เราถ้าขุดบ่ออยู่ในที่เราเป็นไง บรรยากาศอย่างนี้ ทำสระอ่างว่ายน้ำเป็นไงสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำแบบธรรมชาติธรรมชาติ เออสวยไหมล่ะอ่าไหนๆดูบรรยากาศ ชมกันเพลินๆครับ อ่ะไปละพอเป็นหอมปากหอมคอแค่นี้ใครชอบแปลงนี้ฝากพิมพ์คำว่าชอบให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะพิมพ์คำว่าชอบมาหน่อยแล้วกันเนาะ อ่าโอเคสวยๆงามๆนะครับ ไปแล้วไปแล้วโชคดีมีความสุขครับร่ำรวยร่ำรวยจากผมบอยเศรษฐีนาคราชครับ